สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดนะคะ พบกับน้องทองคำนะคะ วันนี้ทองคำอยู่ที่ลานแสดงนะคะ จะมาโชว์ความสามารถให้ แม่ๆได้ชมกันนะคะ ขี้แตก <laughs> กินแล้วก็ขี้นะคะ <laughs> ก่อนอื่นที่จะโชว์ความสามารถนะคะ ก็ เสริมหล่อให้น้องก่อนนิดนึงนะคะ อาบน้ำก่อนนะคะอาบน้ำคลายร้อนก่อน ตอนนี้ก็แสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ รอบบ่ายวันนี้นะคะ แขกหลายบอพอไหม
บอครับ
นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้ แต่เราก็แสดงปกตินะคะ มาทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้อาบน้ำคลายร้อนก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นลานแสดงของเรานะคะ โอ้มีรูปด้วย มีรูปที่ แม่สายฟ้านะคะ แม่สายฟ้าวาด แสนคำบ่ เอาแม่สายฟ้ามีคนสื่อบ่ อ๋อผัดกันวาดนักท่องเที่ยวไม่เยอะ วันนี้ ของผู้ใดแท้นี่ เน่ เอาพ่อไม่นี่ ก็บอกแล้ว เป็นฝีมือของแม่สายฟ้านะคะ นี่ เป็นภาพวาดของช้างนะคะ ความสามารถของช้างนะคะ แต่ละเชือก สวยงามมากนะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ เป็นภาพของแม่สายฟ้านะคะ คุณแม่จิตรกรของเรานะคะ สวยงามมาก อุ้ย พร้อมแล้วเหรอ พร้อมหรือยัง ก่อนอื่นทำยังไงก่อน พร้อมแล้วครับผม พร้อมแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เออทองคำจะมาโชว์นะโอ้ ทองคำมีความสามารถอะไรบ้างคะ ทองคำโชว์ให้แม่ๆดูได้ไหมคะ วันนี้เราไม่มีเพลงนะคะ นี่โอ้สวยงาม โห action ได้นานมาก action ได้นานมาก ปึ๊บโอ้โหทองคำของเรา สุดยอด
ครับผม
ขอบคุณครับ หนูทำอะไรได้อีก
เก็บหัวไว้
ไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้วเขาจะโชว์อะไรนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เขาจะโชว์อะไรเอ่ย เขาจะโชว์อะไร เดี๋ยวเราจะยืนฝั่งนี้แล้วนะคะทาง นู้นย้อนแสงแล้วเราจะยืนฝั่งนี้เลย ทองคำจะมาโชว์หมุนห่วงแน่นอนเลยโอ้โหว่าแล้วไปแล้วหมุนเองเลยนะไม่ต้องสั่งเลยนะคะหมุนเองเลย วันนี้เราหมุนในดอกนะคะ หมุนในดอกนะคะวันนี้ไม่มีเพลงนะคะคุณแม่ลืมเอาลำโพงมาด้วยนะคะ โยโยเฮ้ยโยโย ดูหมุนห่วงไม่พอทำไงอีกโอ้โห ยืดสองขาหน้าด้วยนะคะ ยืดสองขาหน้าด้วย วันนี้ทองคำมาโชว์โดยเฉพาะนะ โอ้นั่งสองขาด้วยโอ้ย หล่อมาก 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 แก้มนี้สุดยอดเลยแก้ม โอ้โอ้เต้นพร้อมโอ้ใส่หัวใส่หัวยึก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  เอ้ยใส่หัวได้น่ารักมากเลยเยอะเยอะเยอะโอ้โอ้นี่นี่ ความสามารถผม ไม่แพ้ใครเหมือนกันละครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูขาดูขา
ออกกำลังกายหน่อยจะได้ผอม
ออกกำลังกายจะได้ผอมเหรอ แต่แม่ชอบแบบอ้วนๆแบบนี้แหละ
ครับ
ขอบคุณครับ จบไปแล้วหมุนห่วงของเราดูนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาอะไรมาโชว์เราอีกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเดินไปอีกนะคะเดินไปอีก เขาก็จะเดินไปเก็บแล้วเขาจะมาโชว์อะไรเรานะคะ ดูนะคะ <laughs> เอาห่วงไว้ว่าได้ วันนี้เรามาโชว์กันที่ลานแสดงเลยนะคะ ถือลูกบาสมานะคะ ถือลูกบาสมาจะมาเตะบอลหรือเปล่านะคะ ยังไม่รู้นะคะยังไม่รู้ จะมาทำอะไรทองคำบอกด้วยนะลูกจะมาทำอะไร
ไปชุดบาสก่อน
อ๋อทองคำจะชุดบาส แน่นอนถือลูกบาสมายังไงก็ต้องชุดบาสนะคะเดี๋ยวจะไปทางไหนอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้แม่ตั้งกล้องก่อนนะลูกนะ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> อย่าพึ่งนะ ทองคำนี่ใจร้อนมากเลย
นี่เซ็นเขา
ไหนเซ็น อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นช่วยทองคำนะคะโอ้โหโอ้ อู้ ปาได้แรงมาก ปาได้แรงมากเดี๋ยวไปเก็บมาอีกนะคะเดี๋ยวไปเก็บมาอีก
เวลาสอบนี่เก่งเลย
ย่ำเอาแถ่ดิ
แต่ว่าเตะปานบอกแต่ห่าง
เก็บมาอีกแล้วค่ะเก็บมาอีกแล้ว เล่นเองเก็บเองค่ะเล่นเองเก็บเอง ดูลีลาเขาก่อนนะคะ อู้หนึ่งสองสามชุบอู้นูนไปหอดอัศจรรย์ผุน <laughs> ทองคำชูดบาสได้แรงมากนะคะแก้ตัวแก้ตัว แก้ตัว โอ้ย <laughs>
ผมว่าปลาจะเป็ดเขาหักเลยปลาเป็นปลาโป่งขาด
ผู้ใด แป้นนี้ยังหัก
เป็นปลาโป่งหักครึ่งเลย
ผู้ใดปลาทองคำ แป้นปลาโป่งหักครึ่งนะคะฝีมือทองคำนะคะ
การหมุนแห้งดิ การหมุนแห้ง
<laughs> ผู้ใดบอกคือ
การมันหมุนแห้งวัน
<laughs> ลูกที่เท่าไหร่ลูกที่สามลูกที่สี่ใช่ไหม สามหรือสี่สี่
ปาดให้มันตรงๆเลยลูก
โอ้โหโอ้ แรงมาก
ต้องมีสักลูกหนึ่ง
เอาจะเอาให้เข้าเลยนะคะ
เอาสักลูกหนึ่ง
จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมทองคำทองคำบอกไม่ยอมแพ้ครับ
หมุนหมุนหมุน
สปิริ ตของผมนะครับสปิริตนักแสดงผมไม่ยอมแพ้นะครับ ดูท่า action เขาก่อน ดูท่า action เขาก่อน ฮึบไปแล้วโอ้ยถึกแต่เป็น <laughs> ถึกแต่เป็น
เอาคำว่าซ่อมนี่ว่าถือเป็นเลย
บอลตัวนี้เตะได้บอ ไปเก็บมาแล้ว บอกแล้วเล่นเองเก็บเองนะคะ ท่าถือสวยงามมาก เตะ <laughs> พ่อบอกเตะหรือพ่อบอกเตะ <laughs> ต้องว่างเอาไว้ให้เขา จบไปแล้วชูดบาสนะคะ ต่อไปจะเป็นการเตะฟุตบอลของน้องทองคำนะคะ ทองคำต่อไปจะเป็นการโชว์เตะฟุตบอลนะคะ เรามาดูลีลาการเตะฟุตบอลของน้องทองคำนะคะ เขาจะเตะขาหน้าหรือขาหลังนะคะ หรือว่าสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะโอ้ตอนนี้พ่อกำลัง ตั้งลูกบอลอยู่นะคะ มีการเฮ็ดนุ่นๆมาอีกเด้ เรามาลุ้นนะคะ จะเป็นขาหน้าหรือขาหลังนะคะ ลีลาไม่ธรรมดานะคะ สวัสดีครับก่อน มาแล้วโอ้ยขาหลังไปใส่ละบอลไปแล้ว โอ้ โกอยู่พี่ ลูกมันน้อย ทองคำบอกลูกมันเล็กอ่ะ ทองคำอยากได้ลูกใหญ่ๆจังเลยแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาเก็บแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เล่นลูกเล็กไปก่อนแล้วกันนะคะ
หน่อยพูดว่า
บอลน้อยเตะบ่ถือ
แค่ตั้งสูงจอเลย
เตะถือแต่ขี้ดิน
จอจะดิน
เดี๋ยวเราจะให้แก้ตัวนะคะ เราจะให้ทองคำแก้ตัวหน่อย
ลากขามาจะไกลเลยพุ่น
ทองคำบอกลูกเล็กผมไม่ถนัดน่ะพ่อ ผมชอบลูกใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย เวลาพ่อใหม่แสดงบ้างนะคะ จะถ่ายช่วงที่ไม่มีเพลงนะคะ สวัสดีครับลูกฟุตบอลอ้าวขอโทษลูกฟุตบอลก่อนนะคะ อ้าว1 2ไป โอ้ยเกือบเข้าโก <laughs> อันนี้ก็เป็นความสามารถเล็กๆน้อยๆนะคะของช้างแฝดนะคะ วันนี้ให้ ตัวแทนช้างแฝดนะคะน้องทองคำนะคะมาแสดงความสามารถให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปของเรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะ เออโชว์ลอยโอ้ โห <laughs> โชว์ลอย โชว์หล่อก่อนปิดกล้องขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ขอให้แม่ๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ